เอาเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม DAYZ Stand Alone นะครับผม part ที่สี่แล้วนะ วันนี้เราก็จะมาล่าหมีกันนะ ก่อนก่อนที่จะมาล่าหมีเนี่ยมันก็มีเรื่องราวอยู่นะครับที่ทำให้เราต้องมาล่าหมี ก็คือว่า ในระหว่างการเดินทางเนี่ยผมได้ไปเจอหมวกกันน็อกเข้านะครับ ก็ได้ไป มันมีกล้องติดอยู่นะครับ ก็เลยไปเปิดคลิปนั้นดูนะครับ ปรากฏว่า ไปเจอหมีทำร้ายคนครับ ซึ่งเจ้าของหมวกกันน็อกก็ได้ตายไปแล้วนะครับ มีคลิปให้ดูด้วย
อันนี้ครั้งแรกของผมเลย เฮ้ยหมี เอา เฮ้ยไม่เอาตื่นตื่นพอละตื่นตื่นขึ้นมา ลุกขึ้นมาโอ้ชิ
คลิปเต็มคลิปนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูได้ที่ช่องของโน้ตนะครับพอดีว่าโน้ตเข้าไปประสบพบเจอปัญหานี้มานะครับผมก็เลย ขออนุญาตยืมคลิปของโน้ตเนี่ยมาแปะในคลิปเราสักนิดนึงนะเพราะว่าคลิปเรามันจะสั้นซะเกินไป ถ้าเราหาเจอเนี่ย เฮ้ยแต่ว่ามันหาเจอยากอยู่นะไอหมีเนี่ยโอเคมาเดี๋ยวเรามาสำรวจดูกันว่าเรามีอะไรกันบ้างนะครับคือว่าตอนนี้เนี่ยตัวผมเนี่ยสามารถอยู่ในป่าได้คือไม่ต้องเอาอะไรแล้วนะครับถ้าไม่นับเรื่องกระสุนนี่คือผมมีครบทุกอย่างแล้วนะคืออันนี้ก็ขาดเราขาดสไนนะครับขาดสไนอีกหนึ่งกระบอกอันนี้ก็อยากได้เหมือนกันนะขาดแค่สไนแล้วก็มียาอีกเพียบเลยนะมอร์ฟงมอร์ฟีน ที่ทำความสะอาดน้ำแล้วก็ที่ซ่อมปืนที่ซ่อมรองเท้ามีหมดครับคือครบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะตอนนี้ไม่รู้ว่ากระสุนของผมเนี่ยมันจะเอาอยู่หรือเปล่านะที่เราดูในคลิปเนี่ยก็สาดเข้าไปหลายเม็ดอยู่เหมือนกันนะแต่ว่า ไม่เข้าครับ ไม่ตายด้วย มันจะโหดอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวเราต้องเจอเราหน่อยดูซิว่ามันจะถึกขนาดไหน สู้จุดสองสองเราได้เปล่า เดี๋ยวต้องไปดูกันนะครับแต่ว่า ก่อนอื่นเนี่ยจะขอฟาร์มที่นี่ก่อนนะครับผมจะไม่เข้าไปใน airfield นะแต่ว่าผมจะจะฟาร์มรอบนอกก็คือ ตามเต็นท์เล็กๆเนี่ยแหละแล้วก็จะออกเข้าป่าไปเลยครับนี่เราจะดำดึกดำดื่แล้วดูผู้เล่นสิมีกันกี่คนมีอยู่สิบคนโอเค ก็ต้องระวังตูดระวังตัวไว้ด้วย ผมอยากได้กระเป๋าพวกนี้มากเลยนะแต่ว่ามันจะใส่พวก เหล็กพวกหม้ออะไรใส่ไม่หมดแน่นอนครับ <laughs> นี่นี่ตัวผมมันรกมากเลยนะคุณผู้ชมอาจจะมองมันดูไม่สวยนะครับแต่ว่า มันอาจจะดูแบบไม่เท่ดูไม่สวยแต่ตอนนี้ก็คือ ผมอยู่ได้ทุกที่อ่ะคือตอนนี้ตัวเราพร้อมที่จะ survival มากๆเลยครับพร้อมที่จะเอาตัวรอดแล้ว แล้วเราจะขึ้นไปนอนบนหลังคาตรงนู้นแล้วกัน นอนสักคืนหนึ่งครับ โอเค หวังว่าแถวนี้จะ ปลอดภัย เฮ้ยนี่มันของ เอ เค ของผมหรือเปล่าวะผมลองถอดประกับเปลี่ยนดูนะเฮ้ยใส่ได้จริงด้วยโอเค ทีนี้ถ้าเกิดเราใส่นี้ได้ปุ๊บเราก็จะสามารถใส่ ไฟฉายได้แล้วนะครับ สักครู่เอาไฟฉายก่อนแป๊บนึง อันนี้ใส่ไม่ได้อันนี้ก็ใส่ไม่ได้ใส่ได้ป่ะเฮ้ย เฮ้ย ใส่ได้ด้วยเหรอมันติดนะเนี่ย ดูไม่ได้หรอก เนี่ยมันติดครับ ไม่คิดว่ามันจะใส่ได้นะเนี่ย โอเค ก่อไฟเสร็จแล้วเดี๋ยวนอนก่อนฮะเดี๋ยวเจอกันตอนเช้า โอเคเรียบร้อยครับวันนี้ก็สำเร็จแล้วเราพักพักแรมที่นี่สำเร็จ ลุล่วงไปได้ด้วยดี ยังไม่มีใครปาระเบิดขึ้นมาหาเรานะครับโอเคไป เออแล้วก็ผมคิดว่าเนี่ย กระสุนลูกซองแบบกระสุนลูกซองแบบปกติเนี่ยมันมันกลัวจะยิงไม่เข้านะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นลูก ลูกสลักใช่เปล่าเขาเรียกลูกสลักเปล่าวะไม่รู้อ่ะอ่าสลักจริงๆด้วยครับเป็นลูกลูกโดดอะไรประมาณนี้นะเม็ดเบลเลอร์เทอร์ แต่ว่ากระสุนสีแดงเนี่ยจะเป็นเม็ดเม็ดเล็กๆนะครับสักครู่นะเดี๋ยวขอโหลดกระสุนสีเขียวแป๊บหนึ่ง เอาละสลักเข้ามาเต็มที่เพราะว่าไอ้ตัวหมีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะตัวใหญ่แล้วก็หนาพอสมควรนะครับน่าจะเอากระสุนสลักเนี่ยแหละมาเจาะผิวหนังมันเข้าไปนะครับน่าจะส่งผลได้ดีกว่าฝนตกไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าเรามี heat pack อีกสองอันเฮ้ ป้องกันไว้แล้ว เอาไว้ป้องกันตอนอุณหภูมิเราลดมากๆนะครับ ในเกม DayZ เนี่ยมันจะมีสัตว์ประมาณกี่ชนิดว่ามีกวางมีหมูป่านะครับแล้วก็มีวัว มีแพะ มีแกะ แล้วก็มีหมาหมาป่าอย่างวะ เอาลืม ประมาณ หกเจ็ด ชนิดนี่แหละฮะแล้วก็มีหมีด้วย มีกวางเอากวางไปแล้ว แล้วก็มีปลาด้วยครับแต่ว่าแล้วก็มีไก่แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือกระต่ายครับซึ่งผม ยังไม่เคยเจอกระต่ายแล้วตั้งแต่เล่นมาประมาณตั้งแต่ปีสองพันสิบห้าเนี่ยผมยังไม่เคยเจอไก่เลยสักตัวเลยเอ้ย ไม่เคยเจอกระต่ายสักตัวเลยนะครับ ก็ถ้าใครเจอเคยเจอกระต่ายเนี่ยก็บอกหน่อยแล้วกันนะครับว่ามันหายังไงนะมันหายากมากเลยกระต่ายเนี่ย โอเคมันจะเริ่มหนาวแล้วครับ ต้องใช้งาน heat pack แล้ว heat pack ทำงานลูก โอเคประมาณหกสิบองศาเอาไว้ในเสื้อ ปึ๊บ โอเคครับ โอเคตอนนี้อุ่นขึ้นแล้ว heat pack ทำงาน นี่นะฮะ heat pack เรา หกสิบองศาเองเหรอ โอเคก็ยังดีวะ โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ ผมได้ทำการวิ่งมาจนถึงสุดขอบจักรวาลแล้วนะครับไม่มีทางไปต่อแล้ว งั้นก็ ผมจะวิ่งลงใต้ไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่อยู่ซ้ายสุดของแมปแล้วและนี่ก็หันหน้าลงใต้นะครับแล้วก็ วิ่งกวาดไปเลยครับเนี่ยเราจะวิ่งแบบ เป็นแนวยาวตรงไปเลยนะเพราะว่าแถวฝั่งซ้ายของแมปเนี่ยมันจะเป็นที่อยู่ของหมีล้วนๆเลยนะครับหมีกับหมามีสองอย่างนี่แหละที่มันเยอะที่สุดเลย มันจะอยู่ทางซ้ายสุดของแมปเลยนะครับถ้าใคร ว่างๆก็ลองไปวิ่งดูนะครับอาจจะมีหมามีหมีมาวิ่งเล่นด้วยนะครับคุณผู้ชมเฮ้ยตอนนี้ผมหนาวมากเลยผมจะตายแล้วเนี่ย heat pack มันเย็นไปแล้วเหรอโหเย็นไปแล้ว โอเคคุณผู้ชมครับเราจากเซิร์ฟเวอร์รีไปเนี่ยผมก็ได้กลับเข้ามาแล้วนะครับคือตอนนี้เนี่ยผมอยู่จุดเกิดหมีแล้วนะครับตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูนะนี่ครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมสังเกตเสาตรงนี้นะก็คือเสาตรงนี้นะครับ ตรงนู้นคือเสาแล้วก็ ข้างในเนี้ยจะเป็นจุดเกิดหมีดูซะหน่อยว่ามันมีหรือเปล่า ไม่มีหมีเลยนะ ไม่เจอหมีนะครับคุณผู้ชม โอเคจุดนี้ผ่านไม่มีหมี งั้นไปจุดที่สองเลยฮะเดี๋ยวจะวิ่งตาม วิ่งตามเส้นทางนี้ไปนะครับเส้นทางสีแดง เราจะไปเจออีกจุดหนึ่งคือตรงนี้ ถ้ายังไม่เจออีกเนี่ยวิ่งลากยาวลงมาข้างล่างเลยนะครับ จนมาถึงตรงนี้นี่จะมีจุด drop หมีเพียบ <laughs> จุด drop หมีจุดเกิดหมีนะฮะ มีอีกเยอะเลยข้างล่าง ตอนนี้ก็วิ่งต่อไป โอเคฮะเดี๋ยววิ่งตามทางไปเลยนะครับเพราะว่าหมีเนี่ยอาจจะอยู่แถวๆนี้แหละ ไม่มีใครเลยอะ ซอมบี้ เอ้ยไม่ใช่ซอมบี้หมี มันหาตัวยากจังวะเนี่ยมืดแล้วเนี่ย สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง ล่าท้าหมี วันนี้อยู่กับผมริวจิตสะดุ้ง ผมจะเดินทางต่อ โอ้ เฮ้ยหอตกแป๊บหนึ่ง ทิ้งก่อนทิ้งไฟแป๊บไฟอยู่ไหน โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมจะทิ้งไฟไว้ตรงนี้ เราจะได้กลับมาในเส้นทางเราถูกโอเค วิหอตกครับ วิซอมบี้ อืมหอตกพระเจ้า เอาละคุณผู้ชม ผมอยากให้ทุกคนตั้งสตินะ แล้วก็ค่อยๆเก็บซอมบี้ทีละตัว เพราะว่า เราอาจจะมีอาจจะมีใครกำลังซุ่มดูอยู่ตอนนี้ แล้วก็เก็บซอมบี้ไปทีละตัวตอนนี้ทุกอย่างดูดี มีผู้รอดชีวิตไหม ไม่น่ามีนะ เฮ้ย เฮ้ย โอเคมีปลากระป๋องให้อันนึง ก็ยังดีวะ มาอีกแล้ว โอเค หมดนะ มีชุดเกราะที่ผมไม่เอา แล้วก็มีอะไรเนี่ยอันนี้อะไรอะ โอ้ยอุปกรณ์อะไรไม่รู้เนี่ย pickaxe โอ้โห pickaxe เอามาทำอะไรอะ เป็นหอตกที่ ค่อนข้างจะเกลือ ทำไมทำอย่างนี้นะครับ มาโธ่อุตส่าห์เจอหอตกสักที โอเคงั้นผมจะ ถือเต็นท์นี้มาด้วยแล้วกัน โอ้หอตกเซ็งเลยอ่ะไม่มีของเลยผมจะหาที่กางเต็นท์นะครับแล้วก็ออกเดินทางตามเส้นทางนี้ไปต่อ เพราะว่าตอนนี้ผมจำเส้นทางได้แล้วจะวางเต็นท์ไว้แถวๆนี้แล้วกันครับนี่ตรงนี้แหละเนี่ยนี่ก็เป็นเต็นท์นะไม่มีของอะไรมากแล้วครับนี่จะวางไว้ตรงนี้เลย ผมจะเก็บพวกเอ่อของที่เราไม่ใช้โอเคผมจะขอเคลียร์ของสักครู่นะครับคุณผู้ชมครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็เคลียร์ของเสร็จแล้วผมจะออกเดินทางต่อเลยแล้วกัน แป๊บนึงหยิบไขมันมากินด้วย โอเค นี่คือเต็นท์เรานะครับไป ออกเดินทางกันต่อครับเส้นทางของหมีเราไปทางนี้ ตอนนี้ตัวก็เบาขึ้นเยอะนะครับ stamina อะไรเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลย ตอนนี้รู้สึกว่าตัวเบาแล้วมันพลิ้วๆยังไงไม่รู้ อันนี้ก็วางติดกับถนนเลยนะครับใครมาก็แวะมาเอาของได้นะ โอเคไป ตอนนี้เช็คกระสุนนะครับ ว่ากระสุนขัดลำกล้องอะไรหรือเปล่านะ โอเคทุกอย่างยังเคลียร์ กระสุนไม่ขัดลำกล้อง reload ให้เต็ม ซอมบี้มันกินหมีไปปะวะเนี่ยไอพวกตะลุงเนี่ย ซอมบี้น่าจะแทะหมีไปแล้วมั้งผมว่า โอ้โหไม่เจอหมีเลยอ่ะโอ้โหลุงโดนลุงแดกหมดแล้ว เฮ้ยไม่เจอหมีเลยเหรอโหนี่อุตส่าห์มาล่าเลยนะเนี่ย โอเคไม่เป็นไรครับตอนนี้ยังไม่เจอหมีแต่ว่าเดี๋ยวจะไปสำรวจข้างล่างดูก่อนนะว่ามีของอะไรหรือเปล่านะมาเจอกับค่ายทหารนะครับก็โอเค ถือโอกาสนี้แวะสำรวจเลยแล้วกันนะครับไป โอเคครับมาถึงแล้วตอนนี้ขาผมหักด้วยนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหรู้สึกว่ามันจะวิ่งไม่ได้นะเมื่อกี้ปักมอร์ฟีนเข้าไปแล้ว แต่ยังยังยังไม่หายกระดูกหักนะครับมอร์ฟีนมันแค่ช่วยแก้ปวดทำให้เราวิ่งได้แค่นั้นเอง โอ้เจอรถ ถ้าขับได้แจ่มเลยครับ ทุกอย่างครบหมดขอดูหน่อยซิว่าครบจริงหรือเปล่าเฮ้ย ซอมบี้อย่าพึ่ง อุ้ยดูดีนะเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดี ผมมาตามล่าหมีแถวนี้มีหมีหรือเปล่าเนี่ย ผมยิงเขาได้นะ โอเคพี่งั้นผมไปแล้ว พี่ทำอะไรครับ <laughs> พี่ไม่มีพี่จะฆ่าซอมบี้ไหมผมผมฆ่าให้ ซอมบี้อ๋อพี่โอเค เดี๋ยวผมช่วย โอเค พี่ชื่ออะไรครับเนี่ยโห แต่งตัวซะพี่เอาอะไรมาคุมตัวพี่เนี่ย <laughs> เออเท่ดีนะเออมันมันมีอาการแก้ขาหักไหมครับเนี่ยแบบว่ามันจะวิ่งได้ไหมเนี่ยผมขาหักเนี่ย หรือว่าต้องต้องรอใช่ไหมครับต้องรอไปเรื่อยๆอ๋อ <laughs> พี่พี่จะไปไหนครับเนี่ย อุ้ย อ๋อไปทางนู้นไปทางนู้นเหรอครับ อ๋อ ใช่ไหมไปทางนู้นใช่ไหม <laughs> เออ โอ้ยโอ้ยขาหักโอ้ยปวดอีกแล้ว โอ้ยเดินไม่ได้ โอ้ย โอ้ยเขาตัดไม้ให้เรา <laughs> เอ้ย ผมยิงเขาได้นะตอนแรกอะแต่ว่าผมผมเลือกที่จะไม่ยิงนะครับ เห็นเห็นอยู่ตอนแรกที่เขาอยู่นั้นแต่ดูเหมือนพี่แกเป็นคนดีโอ้ยพี่จะทำที่ซ่อมขาให้ผมใช่ไหมเนี่ยเอ่อแบนเดจใช่ไหมครับอ๋อ พี่เขาน่าจะไปแล้วครับโอ้โหไม่น่าเลยเน็ตหลุดเมื่อกี้ดูเหมือนว่าจะเกิดอาการ เอ่อเน็ตล่มหรือเปล่า <laughs> โอ้ยเซ็งเลยอะ เมื่อกี้เจอรถ ตอนแรกคิดว่าจะโดรถเจอพี่แกพอดีเนี่ยรถเขาจอดตรงนี้ครับตอนนี้ไปแล้ว งั้นผมจะฟาร์ม ฟาร์มต่อจากพี่แกนั่นแหละมา เฮ้ยอันนี้ผมผมเห็นสังเกตปืนพี่เขามีอันนี้แปะอยู่นะไม่รู้มันคืออะไรแต่ว่าเราจะใส่ได้นี่ไงใส่ได้จริงด้วย มันคืออะไรครับ ไม่รู้แต่มันใส่ได้ อ๋อที่ที่กันร้อนเหรอใช่ป่ะ โอเคผมว่าผมพอเลยตอนนี้ไม่มีของเลยไปครับ ขึ้นมาบนยอดเขาเหมือนเดิมกับที่เดิมเรา โอเคฮะคุณผู้ชมครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเรายังหาหมีไม่เจอนะครับผมก็ได้กางเต็นท์แล้วก็พักผ่อนนอนเล่นอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับสักคืนนึงเอาเป็นว่า part หน้าเนี่ยเราจะมาหาหมีกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับ โอเคเอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดี